สวัสดีครับ คลิปนี้ฝากถึงพี่เสงนะฮะพี่เสงสุวรรณรอดนะครับ ก็ หนองคายนะฮะ สั่งปั๊มน้ำมาแล้วก็ หาตัวใหญ่ๆให้หน่อยนะครับจริงๆเราจะทำโรบินแล้วมันช้าก็เลยทำเป็นโคมัสึซีน็อกให้แล้วกันนะครับจริงๆตัวเนี้ยซื้อมาแพงกว่าโรบินอีกนะครับแต่ แต่ ทำเอาเป็นว่ารับปากเขาแล้วนะครับตัวนี้คือไม่ได้อะไรเลยนะครับตัวนี้ต้นทุนสูงเลยแล้วก็เนื่องจากมันเป็น จี สาม เค แล้วก็ถังน้ำมันค่อนข้างใหญ่ นะครับ สวยมากนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ นี่นะฮะ ปั๊มเข้าออกหนึ่งนิ้วนะครับ คือที่คุยกันไว้นะมันเป็นราคาของโรบินไงแต่ว่าโรบินเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยเพราะว่าเราต้องแก้อีกหลายจุดเลย ตัวนี้ก็เลย นะฮะ ตัวนี้ก็เลย เอาตัวนี้ให้พี่แกก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองจังหวะนะครับอัตราส่วนผสมก็ยี่สิบห้าต่อหนึ่งเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ อย่าไปเร่งอย่าไปเร่งเปล่าๆเยอะนะเดี๋ยวซีลไหม โอเค เร่งให้ดู กด ดึงอีกทีนึงครับ อ่ะพร้อมจะส่งแล้วนะพี่แล้วราคาตามที่คุยกันไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ให้พี่ให้พี่นะครับ ก็เพราะว่ารับปากกันไว้ละแต่ว่าเราส่งมอบไม่ได้เองเราก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับซึ่งแพงกว่าแต่ว่าให้ราคาเดิม นะครับ อ่าลองพิจารณาดูนะพี่เสงนะ ถ้าชอบบอกนะครับ ถ้ายังไม่ถูกใจ มี อีกสองสามท่านต่อท้ายอยู่ นะครับตัวนี้เครื่องเจ๋วๆเลย เครื่องแน่นมากเลย จี สาม เค ด้วยนะครับ มันทนโคมัสึสวัสดีครับ